สวัสดีครับเพื่อนๆวัยรุ่นหลงป่า สวัสดี เอฟ ซี คนหลงป่าทุกคน วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆไปรับชมช้างพลาย ที่มีงายาวที่สุดในเขาใหญ่ และก็ถือว่าเป็นช้างป่าที่ดุร้ายมากๆบนเขาใหญ่นะครับ เขาก็คือพลายดื้อนั่นเองครับ ตอนนี้พลายดื้อก็เดินลงเนินมาแต่ไกลเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มาโผล่อีกทีที่โป่งชมรมเพื่อน คลิปนี้เป็นคลิปที่บันทึกในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับพลายพี่ดื้อนะครับ เป็นช้างป่าเพศผู้ ที่มีวีรกรรมอันโด่งดังเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆ เขาเคยทำร้ายคนเสียชีวิตมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นช้างป่าที่ดุดันเอามากๆ เคยมีประวัติการนั่งทับรถ การใช้งายาวๆแทงกระจกรถของคุณสุทธิพร ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า พิทักษ์ช้าง บนเขาใหญ่นะครับ สาเหตุที่เขามีนิสัยดุร้ายแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่านะครับเพื่อนๆ ซึ่งนิสัยของสัตว์ป่าเขาต้องปกป้องดูแลตัวเอง แล้วก็เขาต้องรู้สึกว่าเขาต้องปลอดภัยตลอดเวลาครับ เพราะฉะนั้นหากเราเจอช้างป่าบนเขาใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพลายพี่ดื้อ หรือช้างป่าตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่เดี่ยวหลับพี่งาทอง หรือเป็นช้างป่าที่เห็นในคลิปบ่อยๆ เราก็ควรต้องรักษาระยะห่างนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาอารมณ์เป็นยังไง เขาอารมณ์ดี หรือเขาคิดอะไรอยู่ เราอาจจะโดนเขาทำร้ายได้นะครับ เที่ยวเขาใหญ่แล้วก็เวลาเข้าป่าหรือมาชมธรรมชาติ เราก็ต้องให้ความเคารพ แล้วก็เราก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ ไม่เข้าใกล้ แล้วก็รักษาระยะห่างเขานะครับ สำหรับในฤดูหนาวบนเขาใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่ช้างป่าตกมันนะครับ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ช้างป่าก็จะมีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาตรงข้างขมับหรือข้างแก้มที่เราเห็นเป็นเปียกๆนะครับเพื่อนๆ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สัตว์ป่าตัวนั้นหรือช้างป่าตัวนั้นพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เวลาเขาตกมันที่เราจะสังเกตเห็นก็คือเขาจะดุร้ายแล้วก็เขาจะหงุดหงิดง่ายนะครับเพื่อนๆ สาเหตุที่เขาหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์ร้ายเพราะว่าเขาจะเจ็บและปวดมากนะครับ หลายๆ ครั้งหากช้างป่าตกมัน เราจะเห็นเขาใช้งาแทงดิน แทงต้นไม้เพื่อบีบน้ำมันที่คั่งอยู่ในแก้มหรือว่าในขมับออกมา น้ำมันก็จะไหลเยิ้มออกมาเลยครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆได้อยู่ในสถานที่นะครับ ก็จะได้กลิ่นของกลิ่นน้ำมันที่ไหลออกมาจากขมับของช้างป่า กลิ่นก็จะคล้ายๆกับน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ก็จะมีความสาบของสัตว์อยู่เยอะมาก หลายๆครั้งที่แอดมินขับรถผ่านดงไม้หรือป่าข้างทางที่มีช้างตกมันเขาอยู่ ถึงแม้เราจะไม่เห็นตัวเขา แต่เราจะได้กลิ่นเขาชัดเจนมากๆ บางครั้งเราอาจจะเดาได้เลยว่ามีช้างอยู่ตรงนั้นนะครับ สำหรับพลายดื้อเป็นช้างป่าที่มีอายุมาก แอดไม่กล้าเดานะครับ ว่าเขาจะมีอายุเท่าไหร่ แต่ดูๆแล้วก็น่าจะ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ลักษณะของพลายดื้อก็คือจะมีงาสองข้างยาวไม่เท่ากัน โดยงาด้านขวาจะเบี่ยงลงด้านล่าง แล้วก็งาด้านซ้ายจะเบี่ยงขึ้นนะครับ หางเขาจะเป็นหางที่ไม่มีพู่หางนะครับเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้เช่นกันว่าหางเขาขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือโดนกัดหางไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถิ่นอาศัยของพลายพี่ดื้อ ปกติเราจะเห็นเขาอยู่ที่น้ำตกผากล้วยไม้ แถบเหวสุวัต ก็จะเป็นถิ่นประจำที่เขาอยู่ แต่ถ้าหากถึงหน้าหนาวแบบนี้ ฤดูการตกมัน พลายดื้อก็จะเดินทั่วเขาใหญ่เลยครับ ไปทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นป้อมเขาเขียว ในเขาเขียวก็ไป ไปทุ่งกวาง แล้วก็บางครั้งก็มาทะลุหนองผักชี วันนี้มาไกลถึงชมรมเพื่อน แต่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามานะครับ ตอนนี้พลายดื้อนะครับ ใช้งายาวๆทั้งสองข้างนะครับ แทงลงที่ดินโป่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้เขาก็มากิน ดินโป่งเพื่อเป็นอาหารเสริมนะครับ แล้วก็การใช้งาแทงดินในช่วงตกมันก็สามารถบีบน้ำมันที่ขมับออกมาได้เช่นกันครับ งาเขายาวจริงๆนะครับเพื่อนๆ แอดมินเคย ลงในคลิปว่าเขางายาวที่สุดในเขาใหญ่ เพราะว่าตั้งแต่ดูช้างมาไม่เคยเห็นช้างที่งายาวขนาดนี้เลย แล้วก็ดูจะเป็นงาที่แข็งแรงกว่าพี่ๆหลายๆตัว ในเขาใหญ่นะครับ พลายดื้อเองก็มีวีรกรรมเยอะมากเหมือนที่แอดมินกล่าวตั้งแต่ข้างต้น ก็คือมีครั้งหนึ่งที่พลายดื้อเคยทำให้คนเสียชีวิตที่ผากล้วยไม้ และเมื่อปีที่แล้วนี่เองพลายดื้อก็เพิ่งนั่งรถเก๋งไปครับ หน้ายุบลงเลย แม้แต่รถพ่อสุดหรือว่าคุณสุทธิพรของเรา เองก็โดนพลายดื้อใช้งายาวๆแทงกระจกทะลุนะครับผม เพราะฉะนั้น อยากเตือนทุกคนนะครับ หากเจอช้างป่าเขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพลายดื้อหรือพลายตัวอื่นๆ แต่ก็ให้ระวังพลายดื้อเป็นพิเศษนะครับ วันนี้แอดมินก็ สมกับการรอคอยครับ พี่ดื้อออกมาให้ถ่ายรูป วันนี้พี่ดื้อออกมาจากหนองผักชีนะครับ เพื่อนๆได้ข่าวตั้งแต่เขาเดินออกมาแรกๆ ก็คือเขาเดินออกมาจากหอส่องสัตว์ แล้วก็เดินตามถนนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มาโผล่ตรงหลังโป่งชมรมเพื่อน แล้วก็เดินขึ้นมานะครับผม ตอนนี้เหมือนพี่ดื้อจะไปแล้วนะครับ เพราะว่ากินโป่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดินขึ้นจากโป่งไป แล้วก็เลียบๆเคียงๆดมกลิ่นไปด้วยสงสัยจะตกมัน แล้วก็หาสาวไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอให้พี่ดื้อโชคดีเจอสาวไวๆนะครับ ขอบคุณคนหลงป่า ขอบคุณเพื่อนๆคนหลงป่าทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจคนหลงป่าตลอดมานะครับ ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขในการชมคลิปทุกคลิปของคนหลงป่านะครับ บ๊ายบายวัยรุ่นหลงป่าบ๊ายบายครับพี่ดื้อดูแลตัวเองด้วยนะ สวัสดีครับ